ทีนี้ปล่อยให้หน้ากินเพิ่มอีกหน่อยนะครับ โอ้โห ใช้ได้เลยนะครับ สวยเลย ไป โอ้ ไถได้สวยเลยครับ เนี่ย ต่อระหว่างร่องเนี่ย สนิทเลยนะครับ ไม่มีเป็นคู ไม่มีเป็นร่องเลยนะครับ มันกลมกลืนกันหมดเลย ใช้ได้เลยครับ นี่ นี่ เดี๋ยวพ่อจับงานใหม่ครับ พ่อจะจับงานใหม่แล้ว ดูนะครับ ถอยมาลูก ถอยมา เดี๋ยวพ่อให้ถอย เออ อย่าไปยืนห่าง อย่าไปยืนหลังรถ เดี๋ยวรถสิถอยมาหา ไปละ
ไป เดินหน้าอย่างเดียว
เออ เพื่อมันถอยมา <laughs> ไปละ โอ้ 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 ดูจะตรงไหม โอ้โห ตั้งแต่มีรถไถมา คันนี้ไถดีสุดครับเนี่ย โอ้ย งู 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 เห็นไหมงูนี่ นั่น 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 ไปหมดเลย
<laughs>
โอ้ย
ที่จังไรเจองู
โอ้ย อ้าว
พันพืช
<laughs> มีร่วง มีร่วง มีผาน มีไหลลงด้วย ต้องเปลี่ยนซีลกระบอกยกหางอีก จะลงเรื่อยๆ โอ้ย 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 ต้นไม้นะพ่อ ต้นไม้เอาไว้ก่อน เอาอีกรอบมา เอา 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 ว่ามันจะยันหางมากไปหรือเปล่า เอา
ไถหม่องรอบ
ฮะ
ไถทีละอัน อย่าไถ อย่าไถ ลุงฝนขี่รถมาไถเฮ็ดหยัง หยังอะ
ไถฆ่าหญ้า ให้หญ้ามันตาย เวลาเฮาเฮ็ดนา มันจะบ่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้า
เวลาเขามาเกี่ยวข้าว เวลาเขาเอารถเกี่ยวลงมานี่ ต้องมี โอ้ ข้าว หว่านปุ๋ยใส่
ข้าวร่วง โอ้ ข้าวยังกะหว่านเลยเห็นไหม เห็นต้นข้าวปะ
เห็น
ข้าวเหมือนหว่านเลย
ใช่ ไปเบิ่งผ่านรถไถติ
เดี๋ยวกำลังมา กำลังมา กำลังมา
ถอย มีถอยผม
โอ้ อันนี้พ่อไถกลบใส่กันนะครับ มันก็เลยสูงนะครับตรงเนี้ย ความจริงต้องเอาล้อขวาเหยียบร่องอีกร่องหนึ่งเลยนะครับ
ลุงฝนแบบ
ตรงนี้สูง
มันยังแข่งกันนะ
ตรงนี้สูง จะเนินเป็นเนินหลังเต่าเลย เอาละครับ โอ้โห โอ้โห ห้าม ห้าม มีห้ามพร้อม เออ โอ้ ใบ 22 ตัวนี้ใบ 22 นิ้ว ครับ
ต้นไม้ ต้นไม้
อันนี้ยกคลัตช์มาใหม่เลย เปลี่ยนคลัตช์ใหม่ แล้วก็ทำเกียร์ คันเกียร์สโลว์เด้งกลับ เวลาใช้เกียร์สโลว์เด้งกลับ จริงๆ ก็ไม่มีอะไร แค่มันเขี่ยเข้าไม่ถึงล็อก มันก็เลยไม่ล็อก มันก็เลยเด้งออก ก็แต่งที่คันเกียร์นะครับ ไม่ได้ทำเฟืองทำอะไร ทีแรกก็หนักใจอยู่ว่าจะต้องเปลี่ยนเฟืองเปลี่ยนอะไร แต่สุดท้ายก็แค่ทำคันเกียร์ ก็โชคดีไปครับที่หาสาเหตุเจอ เอา พ่อไถเลี้ยวเลยครับ เขียวน้อย เขียวน้อยของเรา
นี่ก็ลอยอย่าง
ไหนอะ
นี่
ไหน ไหนล่ะ
นี่ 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 นี่
รอยบักขี้เมา
รอยบักขี้เมา
ใช่ เห็นว่าบักขี้เมามันกลิ้งนำก้นหมู่เห็นบ่น่ะ เห็นว่าน่ะ กลิ้งนำก้นหมู่น่ะ นั่นแหละ
รอยบักขี้เมา
ใช่
บักขี้เมามันกลิ้งนำก้นหมู่
ใช่ <laughs> อันนี้น้องนินจานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ ผมชื่อนินจาครับ พูดสิ พูดแนะนำตัวหน่อย พูดแนะนำตัวหน่อย ผมชื่อนินจาครับ
ให้อย่างไปรอบๆ
อันนี้หลานนะครับ ไปรอบไหนอ่ะ
หนูกับหม่องนั้น
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมื้อรุ่นบักหล้ามาไถกับพ่อเฮาเด้อ
ได้
ลุงผมสิไปกรุงเทพฯ
อ้าว
เอาหยังล่ะ
ตอนพ่อเอารถเกี่ยวไปเกี่ยวข้าว ลุงบอกว่าสิไปกรุงเทพฯกับลุงผม
<laughs> ถอยลูก ถอย ถอย
นี่ ลูกบอกบอกนั่นมันก็กินขาหมู
ใช่
อ้าว งูมันเห็นงูก็มีหลาย
<laughs> ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าผ่านนะครับสำหรับรถเล็กๆ คือถ้าไถนาที่ดินชื้นๆ ชุ่มๆ แบบนี้มันก็โอเคนะครับ แต่ถ้าไถนาแห้งนี่ไถไม่เข้านะครับ นาแห้งหรือว่าฟางหนาฟางสดอะไรพวกเนี้ย ฟางที่แบบว่าฟางแห้ง มันจะตัดไม่ขาดนะครับ มันจะกลิ้งขึ้นเลย แต่ถ้าอย่างเงี้ยโอเคครับ ถือว่าไถดีใช้ได้เลยนะครับ เกินคาดนะครับ จริงๆ คาดหวังว่าไม่น่าจะได้ขนาดนี้ ถ้าได้ตอนนี้ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวพ่อเขาก็จะมาซ้อมมือเขา เดี๋ยวไถไปไถมาเดี๋ยวก็คล่องแล้วครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มคล่องแล้ว แต่พ่อเขาขับรถไถเก่งอยู่แล้ว ชมกันต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ